โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยผม ก็กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมกับเพื่อนผมนะ โอเค ในเซิร์ฟ H หก H หก เก้า นะครับ ตีตีเพื่อนผมดีกว่า ไปดีกว่า อาจจะมีอาจจะมีของที่อยู่ในตัวผมวะ โอ้เอาเอาธนูไปธนูไป ไม่ให้เหรอ โอ้ยอยากขำเลยวะ ไปไปหาแร่ดีกว่าครับผม งั้นเดี๋ยวตีกัน ผมคนเริ่มก่อนนะ ว่าจะไม่มีตัวอะไรมาขัดขวางการ ขุดแร่ในถ้ำผมนะ วันนี้ผมก็ไม่สบายนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงซื้อน้ำมูก แล้วก็เสียงไอจามนะครับ <coughs> อันนี้ผมเคยมาแล้ว เก็บข้าวกัน เก็บข้าวกินหรือกันวะ ที่จะไม่หันอากาศนะ ทำนี้ผมเคยมานะครับ แล้วผมก็ตกไปรอบหนึ่งด้วย แต่ผมจะไม่ให้ทำแบบนั้นหรอก ผมจะไม่มีวันนะครับ แล้วแร่เหล็กนั้นมันอยู่ไหน โอ้ มีสลามด้วย โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ผมไม่ไหวแล้วว่ะ ผมไม่ไหวว่ะ ผมว่าไม่ไหว ขึ้นไปดิครับ รออะไรอ่ะ โอ้ย creeper creeper ผมต้องหาชุดเกราะ เออ ต้องทำชุดเกราะเหล็กแล้ว ชุดเกราะเหล็กมันก็แตกแล้วเนี่ย ผมจะตายว่ะ โอ้ตรงนั้นมีแร่เหล็ก เอ้ย มีแร่ถ่านอยู่ อย่างน้อยก็พอมีให้ ให้ทำประโยชน์หน่อยแล้ววะ <laughs> โอ้ย โอ้ย เกือบแล้ว หาต่อดีไหม หาดิ เกือบแล้ว อาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอย่าอย่าอย่าทำแบบนี้เลย ถ้าตกไปนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย มีเอามีแค่ก้อนเดียวเนี่ยนะ ส่วนแร่อ่าแร่อะไร ทองแดงเราไม่ต้องเก็บแล้วนะไอ้แร่มองอัสของเราเนี่ย เพราะว่าผมต้องรีบไปละ <coughs> ไม่ได้การละ เฮ้ย เพื่อนเขาบอกว่าเก็บข้าวไว้ เก็บข้าวกัน ไม่เก็บ ไม่เก็บ อุ๊ย โอ้โห บั๊กอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวออกก่อน แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ผมกลับมาแล้วครับผม <laughs> ว่าผมจะไม่เป็นอะไรนะ นะ อ่า โอเค ได้ โอ้ my god ไม่มีของ เออ มีเนื้ออยู่นี่หว่า โอเค ดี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  ดีครับผม ดีดี แล้วก็เอาเนื้อมาเผา ก้อนเดียวเนี่ยพอไหมเนี่ย ไม่น่าพอมั้งเนี่ย เติมไฟไปอีก เติมไฟครับ <laughs> เติมไฟ ไม่ได้หมายถึงติ๊กติ๊กนะ เติมไฟทานครับ ทาน โอ้ย พอกช็อป ทานอย่าเพิ่งหมดไว้นะ โอ้ย ต้องใช้ถ่านก้อนใหม่ ไม่ให้ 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 ไปเลย วันนี้ผมจะมาเผาทรายกันนะครับ เผาทราย <coughs> เผาได้ไหม เผาได้ไหมเนี่ย เผาไม่น่าได้ ต้องใช้อีกเครื่องหนึ่งมั้งเนี่ย เอ้า อะไรเนี่ย นี่ทำทำหิน ทำหินเผาใช่ไหม นี่ทำหินเผาแล้วก็ทำ โอเค ใช้ เราจะมาทำกระจกกัน เราจะได้กระจกแล้วทุกคน อยู่ครั้งแรกเลยที่ผมได้กระจก จกนะครับ นี่เขาลงถ้ำเหรอ กินกันด้วยนะ โอเค <coughs> เฮ้ย เขาเอาคนแก่มาบังไว้เนี่ย เฮ้ย เพื่อนเขาน่าจะ เพื่อนผมน่าจะอยู่ด้านล่างนะ เพื่อนผมอยู่ด้านล่างอยู่นะ โอเค แกแกล้งเพื่อนผมเลย รอดูปฏิกิริยา action ของเขานะ reaction ของเขามันจะเป็นยังไง <coughs> ไปดูข้าวผมดีกว่า นะครับผม เออ ข้าว เพื่อนผมโทรมาเนี่ย แป๊บนึงนะ โอเคครับ เอ้ย อย่าถือดาบดี โอ้ย <laughs> ได้ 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 เดี๋ยวผมมาด้านนอกเพื่อ เออว้าย เฮ้ย มันมี วันนี้มัน มัน มันมีคนลงมาไอ้ทางลับของเพชรนะครับ อุ้ยเขาทำอะไรกับบ้านผมไหมเนี่ย ผมไม่ได้ข้าวเลย มาเขามาถือดาบมันจะตีผมมะเนี่ย <coughs> ทำฟาร์ม เพื่อนผมอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เขางอนผมแล้วมั้งเนี่ย เม็ดข้าว ลูกโตต่อหน้าเลยเมื่อกี้ โอเคครับ เฮ้ยเพื่อนผมอยู่ไหนวะเฮ้ยผมผมแวะไปดูเพื่อนผมก่อน อ้าว อยู่ไหนเนี่ยเขาหายไปจากหน้าจอเรดาร์ละ เขาอยู่ตรงนี้เปล่าวะ เฮ้ย <laughs> ยาวเจ้าภูเขา ยา แล้วไม่มีบล็อกมากันประตูด้วยเนี่ย มาทำอะไร มาดูไงครับ มาดู มาดูอ่ะมาดูอ่ะมาดูมาดู อิสระเอด้วยมันจะเขียนว่าเฉยๆได้ผมว่า ไม่ดีกว่าเขียนเล่นๆไปนี่แหละ <coughs> ถ้าเราไม่ได้นอนนานเดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันจะมาเนี่ยผมต้อง รีบนอนแล้วเนี่ย แล้วข้าวมาเยอะดูนะ ข้าวเหลืองเป็นไร่เลย <laughs> ผมอยากรู้คลิป reaction เขาจริงๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ปฏิกิริยาของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรวะเนี่ย เดินมาทางไฟมันทำไมวะ ไหลไป อะไรของเขาเป็นไร ไม่สนใจไปดีกว่า อะไรอ่ะ เอาเมล็ดทำไม อ๋อ เอาเมล็ดมาให้เหรอ เออ <laughs> มี มีการเอาเมล็ดมาให้ด้วยนะครับ อาจจะก็ดีละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราเข้ามันโตแล้วกัน เดี๋ยวเราจะมาเก็บเกี่ยวที่หลังนะครับ ตรงนี้มัน เป็นไงวะ เฮ้ย นอนดีกว่า นอนไม่ได้ ก็มืดแล้วนะ แต่ ก็ยังนอนไม่ได้ มี monster ใกล้ ใกล้ตรงไหนวะเนี่ย ก็ไกลอยู่นะ ต้องหาที่นอนใหม่ละ นอนกลางบ้านเลยนี่แหละ เอา ไม่ได้ ผมชมอยากรู้ไอ้ถ้ำ ถ้ำไอ้เพชรมันแก้ยังครับ เพื่อนผมมันแก้ยังก็ยังไม่รู้เลย เอ๊ะ ดูเหมือนว่าเพื่อนผมจะอยู่ในถ้ำนะ เนี่ย เพื่อนผมเข้ามาขุดทางอย่างเงี้ย โอ้ย เพื่อนผมมา เพื่อนผมมาแล้ว เพื่อนผมมาแล้ว อย่า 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 เพื่อนเขาดูตรงสีฟ้าได้นี่หว่า เอ้า เราขึ้นไม่ได้ ขึ้นก่อนเลยกัน <laughs> ไหวเนี่ย ตื่นดึงวะ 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 ไปดีกว่า ผมได้ยินเสียงประตู ผมได้ยินเสียงประตู เฮ้ยผมวะ เฮ้ย creeper เดี๋ยวเดี๋ยว creeper เฮ้ย creeper มันเข้ามา ได้ไงวะ โอ้โห ชุดทอง เออ เฮ้ย ไม่ได้การละ creeper มันเข้ามาใน ไอ้ของผมอะข้าวอะเออผมผมไม่ได้ปักทอสนี่หว่า ลืมเลยอะโอ้ยต้องปักอะ ทำไม แล้วเพื่อนผมนี่เป็นไงก็ไม่รู้นะชะตากรรม creeper มาละใช่ป่ะวะ ใช่เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมันระเบิด โอ้โหนี่ไงโอ้โหมีรอยระเบิดอะไรด้วยเนี่ย ปักทอดก่อน ปักทอดปักทอด ปักทอดก่อน ครับ อย่า เดี๋ยวเว้ย โอ้โอ้โอ้ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปดีกว่าไปดีกว่าเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน นอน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 เอาแล้วเตียงผมอยู่ไหนวะ อ๋อเตียงอ๋อเตียงอยู่ในตัวนี่ว่ะ โอเคโอเควางวางวางนอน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  อุ้ย เอ้าเป็นไรวะ นอนนอนนอน โอ๊ยอะไรเนี่ย นอนนอนนอน โอเคนอนครับนอน แล้วถือดาบจะตีผมเลยเนี่ย <laughs> โอ้ ไหนไปดูมุ้งข้าวผมดิ เออเขาเรียกว่ามุ้งข้าวเออเรียกผมเรียกที่เก็บข้าวเนี่ยที่เก็บข้าว โอ้เผาต้นเลยแดดเผาต้นเลยดูที่เก็บข้าวดิ เขาไม่ได้เปิดประตูอะไรไว้ใช่ไหม อ่าดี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 อุ้ย creeper มามาพอดีเป๊ะ <coughs> ดีนะผมมีหลายทางออกอะถ้าไม่ได้ทำเนี่ยโอ้เฮ้ยเพชรเพชร เพชร มันทำบ้า เปิดปะวะ อุ้ยระเบิดอุ้ยระเบิด เออเรียบร้อย ชาวบ้านแตกครับ ต้องหาหินมาซ่อมอีก แล้วดูบ้านเพชรดิทางลับบ้านเพชรนี่ก็ไม่เหลืออะไรละ เดี๋ยวเอาหินมาปลูกดีกว่า เอาหินมาทำกันรอยกันอะไรไว้ อุดหลุมด้วยเนี่ย อันนี้ก็โอ้ จับดอ เฮ้ยเพชรทำไมไม่ทำรูข้างในวะ เพชรเดี๋ยวมันจะมีซอมบี้นี่เข้ามาได้นะเว้ย โอ้ เอาเอาดินอะไรเอาหินอะไรมาอุดก็ได้ อุ้ยอุ้ยมี skeleton อุ้ยมีมีสเกล มีสเกล เดี๋ยว โอ้ โอ้โหขังผมทำไม ที่เขาขังผมอะ ยังอุดไม่เสร็จด้วยซ้ำ ขังผมซะละ เอาแท็บดอมาวางนี้ด้วย ต้องอุดให้มิดชิดนะครับ ถ้าไม่อุดให้มิดชิดก็เดี๋ยวมันจะนอนไม่ได้ มีห้อง ทดลองลับเนี่ยเขาทำอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย ไว้ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจตี ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ มีห้องทดลองลับอะไรของเขาวะ ขโมยของเพชรดีไหมวะ
โอ้ย
จะตาย
อาวินนะ
เรื่อง ของ คุณ เอ้าหายเลย เฮ้ยใช้ดาบอ่ะใช้ดาบทำงี้ได้ไง ใช้ดาบขี้โกง ขี้ ขี้โกง ใช้ ดาบ เบา เอาเลย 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 จะอะไรบีตีคีนคืออะไรวะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผมไปแล้ววู้